และมาครับกับวิดีโอ map ใหม่ที่ทีมงานได้เปิดตัวออกมานะ ผมคิดว่าหลายคนน่าจะดูไปแล้วแหละ แต่ไม่รู้ว่าดูของอันนี้หรือเปล่านะครับ เพราะว่ามี สอง ตัวนะวิดีโอมี สอง ตัวนะครับ อันเนี้ยเราจะเห็นตัวละครใหม่นะครับ สาวน้อยเนี่ยได้มากขึ้นนะ ก็จะมีชิงช้าครับ แล้วก็มีสัตว์ร้ายด้วยนะ แต่ที่สำคัญคือตรงนี้ครับ มีเหมือนเถาวัลย์ให้โหนด้วยนะ เนี่ยครับทุกคนก็จะมีการกระโดดข้ามสิ่งกีดขวางแบบนี้เลยนะ ไม่รู้ว่ากระโดดแล้วมันมีตกหรือเปล่านะ แบบกระโดดไม่ผ่านกด skill check อาจจะเป็น skill check หรือเปล่า อันนี้ยังไม่มั่นใจนะครับ แบบกด skill check ไม่ทันแล้วก็ตกอย่างเงี้ย อันนี้อันนี้ไม่แน่เหมือนกันไม่แน่ใจ อะไรประมาณนั้นครับ ความสามารถสาวน้อยเนี่ยครับยังไม่ได้โชว์อะไรมากมายนะ มีแค่วิดีโอประมาณนี้ครับอ่ากิจกรรมอันไหนก็จะเป็นกิจกรรมปริศนาของ Miss Nightingale นะครับอ่ะอย่างที่เห็นกันเลยเนาะถามว่าไอ้กิจกรรมเนี่ยมันทำอะไรได้ มันก็ไม่ได้ทำอะไรได้หรอกครับ แค่บัตรส่วนลดเนาะแต่ส่วนลดเนี่ยคือเป็นสแตมป์แดงด้วยนะ ไม่ใช่ส่วนลดเกลือม่วงนะครับ แค่สแตมป์แดงเท่านั้น และก็การซื้อเนี่ยครับจำกัดไปที่ สิบ ครั้ง โอ้โหมันคงมีคนอยากได้แหละมั้งเขาก็เลยจำกัดไว้สิบครั้ง แต่ดูจากในร้านค้าเนี่ยครับมันไม่น่าถึง สิบ หรอก แต่ถ้าถามว่าถ้าซื้อจริงๆเนี่ยผมว่า skin ม่วงอ่ะน่าจะดีสุดครับ น่าจะสวยสุดเนาะ ส่วนอย่างอื่นเนี่ยครับ skin ฟ้า skin อะไรเนี่ย บัตรแลกถ้าเล่นเนี่ยครับ บัตรแลกก็มีนะ ไปแลกเอาก็ได้ครับ หรือไม่ก็เอาเกลือไปแลกก็ได้ครับ skin ฟ้าเนาะ แล้วก็อย่างถัดไปครับจะมีเนื้อเรื่องใหม่เข้ามานะ เนื้อเรื่องใหม่เนี่ยครับก็จะนั่นแหละครับย้อนไปที่ออเฟียสเนี่ยครับตอนหนุ่มๆนั่นเองนะออเฟียสเนี่ยครับเขาเปิดประตูเข้ามานะ ซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าตอนหนุ่มเนี่ยเขาเข้ามาในห้องนี้ยังไงหรือเขาย้อนความทรงจำผมคิดว่าน่าจะเป็นย้อนความทรงจำครับ แต่ห้องเนี้ยไม่น่าใช่ห้องของออเฟียสแน่ๆครับ เพราะว่าทุกคนเห็นไหมอ่ะอย่างแรกนะครับ เมื่อเข้ามาเนี่ยครับเราจะเห็นเป็นรูปสาวน้อย ทุกคนมองเห็นพื้นหลังไหมครับของสาวน้อยเนี่ยรูปรั้วเนี่ยผมคิดว่าน่าจะเป็นคฤหาสน์ที่ออเฟียสอยู่นะตอนนี้นั่นแหละ และสาวน้อยในรูปเนี่ยครับคือใคร สาวน้อยในรูปเนี่ยครับก็คือสาวน้อยที่ออเฟียสเนี่ยครับรับจ้างมาเพื่อตามหาสาวน้อยคนนี้แหละ และทำไมสาวน้อยคนนี้ถึงมาถ่ายอยู่หน้าประตูบ้าน หลังที่ออเฟียสอยู่สืบสวนอยู่ได้ล่ะ ก็อ่ะนั่นแหละครับ แสดงว่าเขาเคยอยู่ณบ้านหลังนี้นะ สาวน้อยคนนี้ก็คือตัวละครใหม่ที่จะเข้ามานั่นแหละ และเมื่อออเฟียสเนี่ยครับเดินมาอีกนิดนึงเนี่ยจะเจอกับปฏิทินนะ ซึ่งปฏิทินอันเนี้ยครับจะวงกลมไว้ที่วันที่ สิบห้า นะ วันที่ สิบห้า ซึ่งน่าจะเป็นเดือนนี้นั่นแหละครับ ถามว่าวันที่ สิบห้า เดือนนี้มันคือวันอะไร ซึ่งตัวละครของออเฟียสเนี่ยครับพูดขึ้นมาเองนะ ทุกคนเห็นไหมข้างล่างเนี่ย วันที่บนปฏิทินที่ถูกวงเอาไว้เนี่ย มันคือวันของเธอที่จะเริ่มต้นกับเกมนี้อ่ะก็แสดงว่าตัวละครเนี่ยครับจะเข้ามาวันที่ สิบห้า นั่นเองนะ ก็น่าจะวันจันทร์ครับ ซึ่งอัปเดตปกติเนี่ยตัวละครมันจะเข้าประมาณวันพฤหัสนะ แต่ว่าอันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันครับ มันก็อาจจะเซอร์ไพรส์เนาะเหมือนเหมือนออฟเฟียสอะและเมื่อมองไปรอบๆห้องเนี่ยครับจะพบกับกระเป๋าเสื้อผ้าของใครบางคนนะ ซึ่งตัวละครของออเฟียสเนี่ยครับสันนิษฐานว่ากระเป๋าเสื้อผ้าเนี้ยเป็นของผู้หญิงครับที่มีอายุราวๆยี่สิบปีนะและเป็นเสื้อผ้าของผู้หญิงที่อยู่ในตระกูลผู้ดีนะอะไรประมาณนั้นครับเนี่ยชาติตระกูลดีอ่ะเขียนไว้ด้านล่างอยู่นะครับถ้าใครเอ่ออยากอ่านเต็มๆก็พอสแล้วก็อ่านก็ได้นะก็มีประมาณนี้ครับและอย่างสุดท้ายเนี่ยครับที่มันเด้งขึ้นมาเนี่ยก็คือไดอารี่นั่นเองนะพอคลิกเนี่ยครับเราก็จะเข้าสู่เกมซึ่งทำไมเขาถึงเอาไดอารี่มาไว้ตรงนี้ หรือว่าสิ่งที่เราเล่นอยู่เนี่ยมันคือสิ่งที่ออเฟียสเขียนขึ้นมาอ่าอันนี้อันนี้ไม่เกี่ยวอันนี้ไม่เกี่ยวผมผมมั่วเองผมมั่วผมมโนแล้วก็ในเรื่องของสาวน้อยนะครับจะเข้าวันพรุ่งนี้นะทุกคนก็อย่าลืมมาเล่นกันได้นะครับก็ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงเนาะตัวละครเขาบอกวันที่สิบห้าไม่ใช่เหรออาจจะเข้า อาจจะเข้าให้ซื้อวันที่สิบห้าหรือเปล่าแต่ว่าให้มาลองเล่นพรุ่งนี้ก็อาจจะเป็นไปได้ครับและเรื่องอื่นเนี่ยครับมีอะไรบ้างเนาะนักปั้นหุ่นขี้ผึ้งเนี่ยครับจะสามารถเล่นใน แปด บี สอง แล้วก็โหมด Black Jack ได้แล้วนะครับแล้วก็ภารกิจของนักปั้นขี้ผึ้งนะครับไอ้ปกติเนี่ยอันเนี้ยอันที่ผมขึ้นให้ดูเนี่ยปกติมันคือหนึ่ง สอง สามใช่ไหมทำให้ผู้รอดชีวิตเนี่ยแข็งตัวหนึ่ง สอง สามครั้งหลายคนก็คงบ่นว่าอุ้ยทีมงานหนึ่ง สอง สามครั้งนี่มันเยอะไปอ่าก็เลยปรับนะครับทีมงานก็เลยปรับให้เหลือหนึ่งครั้งเนาะเพราะว่ามันไม่ใช่ภารกิจแบบอันสุดท้ายอะอะไรประมาณนั้นครับแล้วก็อย่างถัดไปนะครับเป็นการปรับตัวละครใหม่นั่นเองนะสมมุติว่ามีหนึ่งคนในทีมเนี่ยครับจะใช้เวลาในการมอง hunter นะครับเพื่อให้เปอร์เซ็นต์เนี่ยมันเต็ม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ไอ้ที่ควบคุม hunter นั่นแหละแปดวิเมื่อมีนักเขียนนิยายสองคนนะครับจะใช้เวลาสิบหกวิเมื่อมีสามคนยี่สิบสี่วิเมื่อมีสี่คนสามสิบสองวิก็คือทีมงานเขาพยายามแบบอ่าไม่ให้แบบทุกคนเล่นนักเขียนนิยายทุกคนน่ะยิ่งเล่นหลายคนเนี่ยครับเอาเป็นว่ามันจะแย่ลงนะตัวมันจะแย่ลงให้ให้เล่นคนเดียวอะไรประมาณนั้นนะแล้วก็อย่างถัดไปนะครับนักเขียนนิยายเนี่ยไม่สามารถควบคุมผู้เล่นที่ไปต่างโลกได้แล้วผมคิดว่าอันนี้น่าจะแปลว่า ไม่สามารถควบคุมเพื่อนที่ตายไปแล้วอ่ะ <laughs> เอาง่ายๆเลย ไม่สามารถควบคุมเพื่อนที่ตายไปแล้วเพื่อนที่ตายไปแล้วก็ไม่สามารถควบคุมเราได้อะไรประมาณนั้นครับแล้วก็ไม่สามารถควบคุมเพื่อนที่อยู่ในตู้ล็อกเกอร์ได้สมมติว่าเพื่อนเรากำลังจะโดดเข้าตู้ล็อกเกอร์เนี่ยครับเราไม่สามารถควบคุมได้และไม่สามารถควบคุม hunter ในขณะเปิดตู้ได้เช่นกันครับก็คือสมมุติว่า hunter เปิดตู้เนี่ยก็ไม่สามารถควบคุมได้อะไรประมาณนั้นครับ อ่ะไอ้ที่สำคัญก็มีประมาณนี้นะที่จะอัปเดตเข้ามานะครับแล้วก็อย่างสุดท้ายครับร้านค้าเนาะแล้วถ้าใครยังไม่ทำภารกิจตัวละครเนี่ยครับอย่าลืมไปทำกันด้วยนะเพราะว่า skin ทองนะครับทุกคน skin ทองนะ <laughs> อันนี้ย้ำอีกรอบนึงแล้วกันและทีมงานเขาบอกอยู่นะครับว่าถึงวันที่สิบแปดพฤศจิกาครับสองอาทิตย์ไหมประมาณเหลือประมาณสองอาทิตย์ครับอันนี้คือหมดแล้วนะครับอัปเดตที่ผมพูดไปตั้งแต่ต้นเนี่ยคืออัปเดตล่าสุดนะและก่อนหน้านี้ที่ผมไม่ได้ทำคลิปที่ยุ่งยุ่งอยู่เนี่ยไปสอบไปอะไรเนี่ยมันมีอะไรบ้างอ่ะมาดูกันก่อนนะครับไอ้ที่สำคัญสำคัญเนาะอย่างแรกนะครับปรับนักปั้นหุ่นขี้ผึ้งครับอ่ะข้อแรกนะ ข้อแรกนะครับก็จะปรับความสูงครับความสูงความสามารถขั้นที่หนึ่งเนี่ยเล็กน้อยนะความสามารถขั้นที่หนึ่งเนี่ยผมคิดว่าไอความสามารถนั้นหรือเปล่าไอความสามารถในการชาร์จยิงอะเพราะว่าการยิงปกตินะครับมันน่าจะเป็นความสามารถขั้นที่ศูนย์นะและข้อสองนะครับเมื่อศิลปินหุ่นขี้ผึ้งเนี่ยครับยิงไปปิดแผ่นไม้และหน้าต่างเนี่ยจะไม่สามารถข้ามได้จากปกตินะครับคือแปดวิปรับมาเป็นสิบสองวินะก็คือ buff นั่นแหละแล้วก็อย่างต่อมาครับปรับเอฟเฟกต์ครับสำหรับเครื่องประดับเครื่องแต่งกายเนาะและทั้งหมดทั้งมวลก็มีประมาณเท่านี้แหละครับอันนี้คือพยายาม อัปเดตที่มันสำคัญสำคัญเนี่ยอันเก่าๆเนี่ยผมพยายามเอามาพูดให้ฟังนะก็คือ buff ความสามารถของ hunter ตัวนี้เพราะว่ามันมันแย่จริง <laughs> ทุกคน มันแย่จริงมันแย่จริงอันนี้หลายคนก็ออกมาบ่นนะครับคือถ้าเทียบกับแอนเนี่ยแอนดีกว่านะข้อดีของตัวละครเนี่ยครับคือมันสามารถเบิ้ลได้แค่นั้นเองแหละตอนท้ายเกมอ่ะมันเบิ้ลได้ตอนเครื่องจะจุดอะอะไรประมาณนั้นครับก็คือช่วงนี้ครับผมก็เล่นไอเดนถือว่า น้อยเนาะก็ยุ่งๆอยู่นั่นแหละทุกคนแต่พยายามจะอัดคลิปมาให้ดูแล้วกันไอ้ซึ่งคลิปเนี้ยหลายคลิปเนี่ยผมอัดมาแล้วนะแต่ว่ายังไม่ได้ตัดครับคลิปลัคกี้กายนี่ไม่รู้จะได้อัพตอนไหนคลิปซาซีนี่ก็ลืมไปแล้ว และอย่าลืมนะผมอย่าลืมอย่าลืมแปรงฟันกันด้วยนะครับก็ขอบคุณสมาชิกทั้งหมดด้วยนะครับไอคลิปอะไรนะแก้หมานี่ก็โหโม้ไว้ตั้งนาน